พิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนา พิพิธภัณฑ์แห่งพุทธปัญญา พิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนา ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเอ็ด ซอยพัฒนาการ หกสิบสี่ ถนนพัฒนาการ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร โดยได้รับความเมตตานุเคราะห์จากหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ตั้งชื่อพิพิธภัณฑ์ จุดประสงค์ของการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ คือเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ด้านต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา โดยมีเป้าหมายที่จะให้เป็น พิพิธภัณฑ์แห่งพุทธปัญญา พิพิธภัณฑ์ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพรมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงพระเมตตาเสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธีดังกล่าว พิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนา จัดแบ่งออกเป็น สิบสอง โซน โดยในแต่ละโซนได้จัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพุทธศาสนาตามลำดับดังนี้ โซนที่หนึ่ง จัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ประกอบด้วย ระเบียงภาพพุทธประวัติ แปดสิบ ภาพ โดยครูเหมเวชกร พระพุทธจริยวัตร หกสิบ ปาง โดยศาสตราจารย์พิเศษเสถียรพงษ์วรรณปก ภาพวาดพุทธประวัติ แปดสิบ ภาพ พร้อมคำบรรยายภาพอ้างอิงเนื้อหาจากพระไตรปิฎก พระพุทธรูปปางปฐมเทศนา พระประธานประจำพิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูปบูชาจากพระอารามหลวงทั่วประเทศประมาณ หนึ่งร้อย องค์ โซนที่สอง จะแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระธรรม ประกอบด้วยเสาธรรมะ ธรรมที่เป็นหลักสำคัญจัดสงเคราะห์ในอริยสัจสี่ และเสาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร กาลานุกรม พระพุทธศาสนาในอารยธรรมโลก พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร และภาพสังเวชนียสถานสี่ตำบล โซนที่สาม จัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระสงฆ์ โดยจัดแสดงรูปปั้นขนาดเท่าองค์จริง พร้อมประวัติโดยย่อและโอวาทธรรม ของพระบุรพาจารย์ด้านอภิญญา ทรงปฏิปทาเอื้อมหาชน ซึ่งเป็นที่รู้จักและเคารพนับถือในเมืองไทย จำนวน สิบแปด องค์ โซนที่สี่ จัดแสดงพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ปัจจุบันทางพิพิธภัณฑ์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่ประดิษฐานในโซนที่สี่นี้ขึ้นไปจัดแสดงไว้บนอาคารพิพิธภัณฑ์ชั้นสี่ซึ่งเป็นโซนพิเศษ โซนที่ห้า จัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับโลกียภูมิและพระธรรม ประกอบด้วยภาพวาดพระมาลัยเทวเถระท่องนรกสวรรค์ และสังสารวัฏสามสิบเอ็ดภูมิ และได้จำลองพื้นที่เป็นถ้ำพระอริยสงฆ์ ประดิษฐานรูปปั้นครูบาอาจารย์ไว้ในถ้ำแต่ละจุด หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป ปัญญาประทีปธรรมและธรรมะที่หลวงปู่ฝากไว้ให้ ห้องอสุภกรรมฐาน สรุปหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญในพระพุทธศาสนา โซนที่หก จะแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับบัวสี่เหล่า และภาพสามมิติ โซนที่เจ็ด จะแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระประวัติโดยย่อ ของสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จำนวน ยี่สิบ พระองค์ โซนที่แปด จะแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติพระอัครสาวกองค์สำคัญของพระพุทธเจ้า คืออสีติมหาสาวก โซนที่เก้า พระพุทธพจน์เกี่ยวกับพระนิพพาน และวิหารพระโพธิสัตว์ โซนที่สิบ จะแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับหลักธรรมปฏิบัติและโลกุตรภูมิ ประกอบด้วยสรุปธรรมเทศนาที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา โดยหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโป ศีลสมาธิปัญญาในทางปฏิบัติโดยหลวงพ่อพุทธานิโย การเจริญสมถะและวิปัสสนา โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร อุบายแห่งวิปัสสนาอันเป็นเครื่องไถ่ถอนกิเลสโดยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต การปฏิบัติเริ่มต้นจนเข้าถึงพระนิพพานโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ธรรมปฏิบัติเพื่อบรรลุความเป็นพระอริยบุคคลโดยพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มุตโตไทย แนวทางการปฏิบัติให้ถึงความหลุดพ้นโดยพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ โซนที่สิบเอ็ด ลานธรรมปฏิบัติ พื้นที่ของโซนนี้ได้ประดิษฐานรูปปั้นของพระพุทธเจ้าตอนประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน โซนที่สิบสอง ประวัติพระบูรพาจารย์ด้านอภิญญาทรงปฏิปทาธุดงคุณจำนวนสามสิบองค์ เป็นโซนที่ได้จัดแสดงไว้เพื่อบูชาและเทิดทูนคุณของพระบุรพาจารย์ด้านอภิญญาทรงปฏิปทาธุดงคุณผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยผู้เป็นต้นแบบแห่งการมักน้อยสันโดษประกอบด้วยความเพียรอุตสาหะมุ่งมั่นดำเนินตามรอยบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการคัดเลือกพระธาตุของพระบุรพาจารย์นั้นองค์ที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดได้ยึดรายนามเดียวกันกับพระธาตุที่ได้บรรจุไว้ในธุตังคเจดีย์แห่งวัดอโศการาม สำหรับองค์ที่ยี่สิบเก้าคือพระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาวิสิทธิ์หรือหลวงปู่เทศเทศรังสี ทางพิพิธภัณฑ์ได้เพิ่มเข้ามาตามคำแนะนำของหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป ทั้งนี้ภายหลังจากหลวงปู่เปลี่ยนได้ละสังขารไปแล้วทางพิพิธภัณฑ์จึงได้เพิ่มองค์หลวงปู่เข้าด้วย รวมเป็นสามสิบองค์ พร้อมทั้งได้อัญเชิญพระธาตุส่วนที่เป็นก้านสมองของหลวงปู่เปลี่ยนมาประดิษฐานไว้ในโซนนี้ด้วย โซนพิเศษ โลกิยภูมิ และโลกุตตรภูมิ สำหรับสรุปเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดที่ได้จัดแสดงไว้ในโซนหลักทั้งสิบสองโซนซึ่งมีเนื้อหาครอบคลุมพระไตรรัตน์ประกอบด้วยพระพุทธได้แก่พระพุทธรูปปางปฐมเทศนาพระประธานประจำพิพิธภัณฑ์พระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้ายี่สิบเก้าพระองค์ซึ่งได้จัดแสดงไว้รอบห้องโถงใหญ่ พระธรรม ได้แก่ปฏิจจสมุปบาท อริยสัจสี่ เสาธรรมะ ประกอบด้วยเสาอริยสัจสี่ เสาธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เสาไตรสิกขา เสาโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ และเสาอมฤตพจนา พุทธศาสนสุภาษิต พระสงฆ์ได้แก่รูปปั้นพระบุรพาจารย์ด้านอภิญญา ทั้งทางด้านทรงปฏิปทาธุดงคุณ ทั้งด้านทรงปฏิปทาเอื้อมหาชน เนื่องจากพื้นที่ของโซนพิเศษเป็นพื้นที่โล่งกว้าง มีห้องโถงใหญ่สำหรับกิจกรรมคนหมู่มาก และมีห้องย่อยเฉพาะสำหรับกิจกรรมกลุ่มย่อย รวมถึงได้จัดหาติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีด้านภาพและเสียงแบบครบวงจร เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรม เนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่น การประชุมสัมมนา การอบรม เทศนาธรรม และปฏิบัติธรรม เป็นต้น ทางพิพิธภัณฑ์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาที่ได้จัดแสดงไว้รวมทั้งหมด สิบสอง โซนหลักและโซนพิเศษดังที่ได้กล่าวมาทั้งหมดจะก่อเกิดกุศลคุณประโยชน์ สร้างศรัทธาและแรงบันดาลใจต่อผู้ที่ได้มาเยี่ยมชม ให้เกิดมีความเพียรพยายาม ศึกษาและปฏิบัติจนได้รู้แจ้งแทงตลอดตามแนวทางแห่งพุทธธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเมืองไทยจะได้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลก อันจะนำมาซึ่งความสงบสุขและนำพาโลกของเราให้เกิดสันติสุขอย่างแท้จริง